สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่รู้สึกว่าคุณคือของขวัญที่เข้ามาในชีวิตของเขา ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้มาดูนะคะว่ามีลัคนาราศีใดบ้างที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นพลังงานคุณหรือเขาได้นะคะเป็นการดูโดยรวมนักษัตรแมวคุณหรือเขาอาจจะเลี้ยงแมวได้นะคะ นักษัตรมะเส็ง นักษัตรจอ นักษัตรฉลู นักษัตรกุล นักษัตรขาน นักษัตรมะโรง นักษัตรมะแม นักษัตรละกา นักษัตรชวด นักษัตรราศีพิจิกนะคะ ค่ะมาดูกันนะคะว่า ใครที่รู้สึกว่าคุณเป็นของขวัญที่เข้ามาในชีวิตของเขานะคะเป็น vice versa ได้สลับพลังงานได้อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะที่รู้สึกว่าใครคนหนึ่งนะคะเป็นของขวัญที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านนะคะไม่อินไม่ซีเรียสนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ หนึ่งดาบ Eight of Swords Justice หกเหรียญ Queen of Cup เก้าถ้วย ใครนะคะที่รู้สึกว่าคุณคือของขวัญที่เข้ามาในชีวิตของเขา เขาเป็นคนที่ชอบให้ชอบช่วยเหลือนะคะอาจจะเป็นคนที่ ชอบเลี้ยงแมวได้นะเป็นคนที่เลี้ยงแมวได้หรือว่าเป็นคนที่มีจิตใจดีนะเมตตาต่อสัตว์ได้นะคะ แมวข้างทางได้นะคะเลี้ยงแมวข้างทางเป็นคนที่ เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะเป็นคนที่มีฐานะดีมีกินมีใช้นะชอบการทานหรือว่าชอบสังสรรค์ชอบเข้าสังคมได้นะคะ เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เขานะคะมีความคิดถึงคุณอยู่นะคะ เขาหรือเธอคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ชัดเจนนะคะ ตรงไปตรงมานะคะ เหมือนแบบว่า อะไรถูกก็บอกว่าถูก อะไรไม่ถูกก็บอกว่าไม่ถูกนะคะ เป็นคนที่ตรงไปตรงมา หรือว่าบางท่านอาจจะเกิดในราศีตุลได้นะคะ เขาเป็นคนที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะ หรือว่าตัดสินใจอะไรแล้วเนี่ย ก็คำไหนคำนั้นนะคะ ชัดเจนกับตัวเอง มาดูนะคะว่าใครที่รู้สึกว่าคุณคือของขวัญในชีวิตของเขา Queen of Pentacles แปดดาบ แปดเหรียญ Five of Cups เก้าไม้ เขาคนนี้นะเป็นคนที่รู้คุณค่าในตัวเองนะคะ เป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ เป็นคนที่มุ่งเน้นกะ มุ่งเน้นด้านการงานการเงินของตัวเองเป็นหลักนะคะ แต่ว่าเหมือนเขามีความเสียใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะเคยทำผิดพลาดตัดสินใจอะไรผิดในความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ เขาได้แต่แอบส่องแอบมองคุณอยู่ห่างๆนะคะ มีอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ เหมือนว่ามีความกลัวบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ เขาเป็นคนที่มีความขยันนะคะ มีความมุ่งมั่น เป็นคนที่มีความตั้งใจหรือมุ่งเน้นด้านการงานการเงินนะคะ แต่เขาตอนนี้ไม่สามารถลบเลือนคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาได้ อาจจะมีปัญหากันนะคะ หยุดนิ่งกันไป ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ แต่ว่าเขาไม่สามารถลืมคุณได้นะในช่วงเวลานี้นะคะ เหมือนยังคงสตาร์ฟตัวเองไว้อยู่กับความคิดติดกับความคิดที่มีคุณและเขาอยู่ด้วยกันนะคะดูนะคะ Page of Cups เก้าถ้วย Strength หกไม้ สามไม้ ความรู้สึกของเขานะคะ เขาคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณได้ เขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับคุณนะคะ เขาเป็นเก้าถ้วย เขาอาจจะชอบเข้าสังคมนะคะ มีงานปาร์ตี้งานสังสรรค์นะคะ อาจจะมีการสังสรรค์กับเพื่อนฝูงอยู่เป็นประจำก็ได้นะคะ เขามีบารมี มีบุญมีบารมีนะคะ เหมือนเป็นสิงโตเป็นเจ้าป่านะคะ แต่ว่าเขารู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนนะคะ แล้วก็มีความแข็งแกร่งในคนคนเดียวกัน เขาอยากจะอยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ อยากจะมีช่วงเวลาที่สวีทหวานแหววร่วมกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ เขารู้สึกว่าเขาตกหลุมรักคุณ เขาเลือกคุณแล้วนะคะ มงลงไปที่คุณแล้วนะคะ ตัดสินใจว่าคุณคือคนที่เขารอคอย คนที่เขาปรารถนาที่จะใช้เวลาร่วมกับคุณนะคะ แต่เหมือนตอนนี้อาจจะอยู่ห่างไกลกัน มีประเด็นกัน มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น อีกไม่นานนะคะ เขาจะส่งข่าวสารไปหาคุณนะคะ อาจจะอยู่แดนไกลต่างประเทศได้ ต่างชาติได้ ต่างแดนได้นะคะ อาจจะทักแชททักไลน์ไปหาคุณได้นะคะ เหมือนส่งข่าวสารนะคะ ส่งข่าวสารก็คือ เอ่อ ให้ ให้เหยี่ยวเนี่ยนะคะ ส่งข่าวสารไปให้อีกฝาก ฝากฝั่งหนึ่งนะคะ มาดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร กระทันหัน หวงแหน ชีวิตดี สง่างาม สดใส พลังงานนะคะในช่วงเวลานี้นะ เขารู้สึกได้ว่าคุณไปโฟกัสที่ตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่ดูดีสง่างามนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ หน้าตาเสื้อผ้าหน้าผมผิวพรรณนะคะ แล้วก็ดูแลจิตใจของคุณนะคะ ตอนนี้คุณดูสดใส คุณดูน่ารักนะคะ ในสายตาของเขานะคะ เป็นเสน่ห์ดึงดูดเขานะคะ ในช่วงเวลานี้ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเริ่มหวงแหนคุณนะคะ รู้สึกว่าไม่อยากจะให้ใครเนี่ยใกล้คุณ และก็ไม่อยากให้คุณใกล้ใครนะคะ รักคุณซะยิ่งกว่าใครนะ มอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ หวงคุณ จนเสียยกใหญ่ห่วงจนหัวใจว้าวุ่นนะคะ ไม่อยากให้ใครใกล้คุณและไม่อยากให้คุณใกล้ใคร จบ <laughs> จบหน้า คือเขาคนนี้นะคะ อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อย่างกระทันหันนะคะ คือเขาก็ไม่ยอมสูญเสียคุณให้กับคนอื่นนะคะ เพราะว่ามีความหวงนะคะ มีความหึง มีความแบบ อื้อหือ อยากจะเก็บกอดคุณไว้คนเดียวเลยนะคะ ช่วงเวลานี้ มาดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ Passion นะคะ Unrequited Love นะคะ Separation Attraction ขออีกสักใบนะ Deception เขารู้สึกว่า มันอาจจะมีการที่ปกปิดความรู้สึกกัน ไม่เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้รู้นะคะ เขาอาจจะปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึกของเขา ไม่ได้บอกคุณให้คุณได้รู้นะคะว่าเขารู้สึกยังไง แล้วก็เหมือนว่า ก็มีการ separation กันออกไป แยกจากกันไปนะ เหมือนมีการแยกหายกันไปในช่วงเวลาหนึ่ง เพราะว่าการไม่ได้บอกความรู้สึกที่แท้จริงให้แก่กันได้รับรู้นะคะ เหมือนมีการไปเติบโตทางจิตวิญญาณเกิดขึ้นนะคะ และเมื่อถึงช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ก็เหมือนว่ามีพลังงานบางอย่างนะคะ ที่ดึงดูดให้คุณและเขาได้มาเจอกันนะคะ แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ดึงดูดเขานะคะ ให้รู้สึกอยากจะใกล้ชิดกับคุณ มีแรงดึงดูด มีความเสน่หาที่อยากจะเข้ามา เอ่อ พัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขา หรือว่าเขาอาจจะเพิ่งรู้ใจตัวเองก็ได้นะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ แต่ว่าในสิ่งที่เขาสัมผัสได้ เขาก็รู้สึกว่าคุณไม่ได้สนใจเขานะในช่วงเวลานี้นะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยมี passion นะคะ มี passion มีแรงปรารถนากับคุณนะคะมาดูไพ่สุขีนะคะ อยากจะบอกอะไร สามใบพอนะคะ บริวารช่วยเหลือ มั่นใจ ต้องมีสติ ไพ่นะคะบอกว่า เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ มั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่พูดเก่งได้นะ ใช้คำพูดในการสื่อสารในการทำงานสิ่งต่างๆได้นะคะ เขาอยากจะดูแลคุณนะคะ อยากจะช่วยเหลือคุณ อยากจะปกปักคุ้มครองดูแลคุณนะคะ ตอนนี้เขากำลังจะรวบรวมสมาธิ รวบรวมสติ หรือว่าตั้งสตินะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ กำลังรวบรวมความกล้าอยู่ก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่จะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่นะคะ มีเกณฑ์นะคะที่เขาจะเข้ามาติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านใดเพิ่งผ่านมานะคะ ก็ ฝากด้วยนะคะ ค่ะเราพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับนี้ สวัสดีค่ะ